คุณกำลังรับฟัง Metro Desk Podcast. You are listening to Metro Desk Podcast, the sound of your success. eighteen Gram Story รายการที่จะนำเสนอข่าวสารในปัจจุบัน อัปเดตเทรนด์เทคโนโลยี และข่าวสารธุรกิจ
อ่าสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ eighteen Gram Story เราจะมาพูดถึงเรื่องที่เบาๆกันบ้างนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบหกละเราจะมาพูดถึงเรื่องที่แบบเบาสมองมากเลยนะครับไม่รู้จะเบาหรือเปล่านะแต่ว่าวันนี้เราเอาใจสายฟิสิกส์นะครับสายวิทย์อ่าพอดีว่าต้องต้องเล่าก่อนว่าทำไมทำไมถึงต้องเป็น อี พี นี้เนาะก็คือผมได้เข้าไปดูใน YouTube นะครับแล้ว YouTube เนี่ยมัน suggest วิดีโอหนึ่งมาเป็นวิดีโอที่ผมเนี่ยเคยดูมานานแล้วมันเป็นวิดีโออธิบายเอ่อหนังเรื่องหนึ่งที่เป็นหนังปี สองพันสิบเก้า นะครับหนังเรื่องนี้ชื่อว่าหนังเรื่อง Tenet อ่า T E N E T นะ Tenet ในตอนนั้นน่ะตอนปี สองพันสิบเก้า คือโอ้โหเป็นเป็นเรื่องเป็น topic ที่แบบคนคุยกันเยอะมากนะครับว่าโอ้โหหนังเรื่องนี้งงงงมากนะครับดูแล้วงงดูแล้วไม่เข้าใจอ่าแต่ว่าใครที่ไม่รู้จักหนังเรื่อง Tenet หรือยังไม่เคยดูนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนอ่าว่าหนังเรื่องนี้เดี๋ยวผมอ่าน synopsis ให้ฟังอ่าอ่าน description ให้ฟังก่อนนะครับเผื่อว่าก่อนที่จะฟังคลิปนี้ต่อไปเพราะเดี๋ยวมันจะมีสปอยนะครับไปดูมาก่อนนะก็คือ Tenet นะครับเป็นภาพยนตร์ที่เล่าถึงปฏิบัติการลับที่พยายามจะหยุดยั้งการล่มสลายของโลกหรือการเกิดสงครามโลกครั้งที่สามที่ไม่ใช่สงครามในเรื่องของอาวุธทำลายล้างกันแต่เป็นสงครามที่ใช้เวลาเป็นอาวุธนะครับหนังเป็นหนังแอคชั่นที่กำกับโดยคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับถ้าใครยังไม่เคยไปดูไปดูมาก่อนนะครับทีนี้ผมก็ได้กลับไปดูย้อนหลังมาด้วยนะแต่วันนี้จริงๆแล้วถามว่าสปอยไหมเออผมวันนี้ก็จะไม่ได้มาคุยเรื่องเรื่องของหนังนะครับหรือว่าทฤษฎีอะไรต่างๆเนาะเกี่ยวกับหนังแต่มันก็อาจจะมีเนื้อหาบางเนื้อหาที่หลุดไปได้นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า Paradox อ่า Paradox ที่ก็ไม่ใช่วงดนตรีเหมือนกันนะครับในเรื่องเนี้ยในเรื่อง Tenet เนี่ยมันมีตัวละครตัวหนึ่งนะที่เขาพูดถึง Paradox หนึ่งเนาะที่เรียกว่า The Grandfather Paradox อ่าผมก็เลยคิดว่าเอ้ยงั้นเรามาพูดเรื่อง Paradox ดีกว่าเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ Grandfather Paradox นะครับในในสมองของผมอะมันมี Paradox หลายหลายแบบนะครับแล้ว Paradox อะไรบ้างที่ผมคิดว่าเอ้ยน่าสนใจอยากจะเอามาเล่านะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้เล่าถึงเรื่อง Grandfather Paradox แล้วก็หนังเรื่องนี้ด้วยว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับเตือนก่อนนะครับว่าถ้าใครยังอยากจะไปดูหนังก่อนแล้วกลับมาฟังก็ไปดูก่อนนะครับแล้วค่อยมาฟัง อี พี นี้นะทีนี้เรามาพูดถึงคำว่า Paradox กันก่อน Paradox คือตามความหมายนิยามก็คือ Paradox เป็น ข้อความหรือข้อสรุปหรือสมมติฐานหรือประโยคอะไรก็ได้นะครับ ที่มีความขัดแย้งในตัวเอง เขาเรียกว่าเป็นผลลัพธ์หรือสถานการณ์ที่ไม่ควรเกิดขึ้นจริงเนาะตรงข้ามกับสิ่งที่เราคิดนะครับ อ่ะเราอ่านแล้วบางทีเนี่ยอาจจะแบบ งงอาจจะหัวระเบิดสับสนไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าเราพยายามที่จะไปทำความเข้าใจกับมัน ยกตัวอย่างเอาแบบเบสิกง่ายๆก่อน Paradox แรกนะครับ เราเรียกว่า self reference paradox self reference paradox เนี่ยเป็นประโยคคล้ายๆกับประมาณว่า คำถามว่า ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน ถ้าเราสมมุติว่าเราเชื่อนะครับว่าไก่เนี่ยเกิดก่อน คำถามก็คือแล้วไก่มันจะเกิดมาจากอะไร ก็ต้องเป็นไข่ แต่ถ้าไข่เกิดก่อนแล้วไข่มันมาจากอะไร ก็ต้องเป็นไก่ใช่ไหมครับ เป็นประโยคที่เขาเรียกว่ามีความขัดแย้ง self contradicts ในตัวเอง ก็คือไม่มีคำตอบในตัวมันเอง คือในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันโอเคมันอาจจะพิสูจน์ได้โอเคว่ามันเป็นเรื่องของวิวัฒนาการเซลล์อะไร แต่แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวเนี่ยมันคือ paradox ในตัวมันเอง ทีนี้มาดูอีกประโยคนึงเขาเรียกว่า liar paradox นะครับ อย่างเช่นประโยคที่เขียนว่าสมมติมีคนเขียนบนกำแพงแล้วนะ เขียนว่า ประโยคนี้เป็นประโยคที่ผิด คำถามก็คือสมมุติว่าถ้าเราเชื่อว่าคนเขียนเนี่ย เขียนว่าประโยคนี้เป็นประโยคที่ผิดจริงอ่ะ ก็เท่ากับว่าเราเชื่อว่าประโยคนี้เขียนถูก ถูกไหม ถ้าเราเชื่อว่าเขียนถูก แล้วมันก็ขัดกับที่เขียนไว้ตอนแรกดิว่าประโยคนี้ผิด เนี่ย ปวดหัวไหมเออก็คือ อย่าเพิ่งปวดหัวนะครับนี่เพิ่งเริ่ม ตัวอย่างแรกคือ self reference paradox คือมีความขัดกันในตัวเองนะครับ ทีนี้เรามาดู paradox ตัวที่สอง เราข้ามไปในมุมมองของแบบ ของ ทางคณิตศาสตร์บ้างเลขคณิตบ้างอ่าเพิ่มระดับเลเวลความยากเข้าไปอีกนะครับ paradox อันนี้มีชื่อว่า Achilles and ภาษาอังกฤษนะ Achilles and the Tortoise นะครับหรือ Achilles กับเต่าอ่า Achilles เป็นเป็นชื่อของฮีโร่คนหนึ่งนะครับในกรีกในแบบนิยายปกรณัมกรีกนะครับ Paradox ตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่า ผมรู้มาจากอาจารย์ผมที่สอน สอนวิชาแคลคูลัสนะครับเขาเล่าเรื่อง อาคิลิสกับเต่าเนี่ยให้ฟัง อ่าแล้วว่าทำไมต้องเป็นอาคิลิสกับเต่านะครับ ตัวอาคิลิสกับเต่าเนี่ยมันถูกเสนอโดย คนที่ชื่อว่าซีโน่นะครับซีโน่แห่งเอเลียนะครับ ซีโน่เนี่ยเขาเป็นนักปรัชญาในยุคกรีกโบราณเนาะแล้วก็หลายคนอาจจะรู้จัก paradox ตัวนี้นะครับในชื่อว่าซีโน่ paradox paradox ของซีโน่นะครับ เขาบอกว่า อาคิลิสเนี่ย ที่เป็นคนนะฮะ มันท้าแข่งวิ่งแข่งกับเต่า นะครับ โดยมีข้อตกลงว่า อาคิลิสเนี่ยจะเป็นคนที่ให้เต่าเนี่ยวิ่งนำหน้าไปก่อน อ่าวิ่งนำหน้าไปก่อนระยะทางหนึ่ง แต่ในทุกๆครั้งที่อาคิลิสเนี่ยวิ่งไปถึงจุดที่เต่าเคยอยู่ เต่าจะเดินนำหน้าอะคิลิสอะ อยู่อีกระยะหนึ่งแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ คำถามก็คือ อะคิลิสจะแซงเต่าเมื่อไหร่ นะครับจะเดินแซงเต่าเมื่อไหร่ คำตอบนะครับก็คือสมมุติว่า เอาแบบเหตุการณ์สมมุตินะ สมมุติว่าให้เต่านำหน้าไปห้าร้อยเมตรนะครับ อะคิลิสเริ่มวิ่งละ ในขณะที่อะคิลิสวิ่งไปถึงจุดห้าร้อยเมตรปุ๊บ เต่าที่จะเคยอยู่ห้าตอนห้าร้อยเมตรก็เดินเพิ่มไปอีกห้าสิบเมตรนะครับ อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะครับ พออะคิลิสเดินไปถึงห้าร้อยห้าสิบ เต่าก็เดินเพิ่มไปอีกห้าเมตร พออะคิลิสเดินไปถึงห้าร้อยห้าสิบห้าเต่าเดินไปอีก ศูนย์จุดห้า เมตรครึ่งเมตร พออะคิลิสเดินตามไปอีกที่จุดเดิมเต่าเดินไป ศูนย์จุดสองห้า พอเดินตามไปอีกเต่าเดินไป ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เดินไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับคำถามก็คืออะคิลิสจะเดินแซงเต่าได้หรือเปล่า คำตอบก็คือ ไม่ได้นะครับเพราะว่า ยังไงยังไงนะครับเต่าจะวิ่งนำหน้าอะคิลิสอยู่อย่างไม่มีที่สิ้นสุด อันนี้เป็น Paradox ในเรื่องของคณิตศาสตร์ก็คือ เอ่อไม่ว่าตัวเลขจะมากแค่ไหนก็ตามนะครับระยะทางจะยาวแค่ไหนก็ตามสุดท้ายเนี่ยตัวเลขนั้นจะถูก แบ่งหรือหาร ลง นะครับลงไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดคือเล็กลงไปเรื่อยๆ ศูนย์จุดสองห้า หารไปอีกหารไปอีกหารไปอีกสุดท้ายเต่าก็ยังเดินนำหน้าอะคิลิสอยู่ดีนะครับ ทีนี้ คอนเซปต์เนี้ยเราเรียกคอนเซปต์นี้ว่า infinity แต่ว่า infinity จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเนาะก็คือแบบเหมือน infinity หลายคนอาจจะเข้าใจว่ามันคือแบบตัวเลขที่เยอะที่สุดใช่ไหม ไปเรื่อยๆแต่ว่า มันจะมี infinity อีกรูปแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็น แบบเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับน้อยลงไปเรื่อยๆ เกือบจะถึงศูนย์แต่ไม่ใช่ศูนย์ เราเรียกว่าเป็น infinitesimal อ่าไม่ใช่ infinity นะก็คือแปลว่าเล็ก หรือจำนวนที่น้อยมากๆแต่ไม่ใช่ศูนย์นะครับอย่างเช่นระยะทางการวิ่งของเต่าเนี่ยเราเรียกว่าเป็น infinitesimal คือเล็กลงไปเรื่อยๆแต่ยังไงก็นำนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ย เอ่อเขาเรียกว่า Paradox ตัวเนี้ยมันก็คือเป็น Paradox ในเชิงของคณิตศาสตร์แล้วก็เอาไปเชื่อมโยงกับตัว Calculus นะครับอีกทีหนึ่งทีนี้ เราจะเพิ่มความยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ Paradox ตัวต่อไป จะเพิ่มเลเวลความยากขึ้นมาอีก เราเรียก Paradox นี้ว่า Fermi Paradox เสนอโดยนักฟิสิกส์ชื่อว่า Enrico Fermi นะครับเป็น Paradox ที่ถามว่าใหม่กว่ามันก็ใหม่กว่าเป็นยุคใหม่แหละยุคใหม่กว่ากว่าของซีโน่นะครับ Paradox เนี้ยเป็น Paradox เกี่ยวกับเอเลี่ยน เขาบอกว่าในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลที่เราสามารถรับรู้ได้ และมีดวงอาทิตย์หลายดวงนะครับ แล้วก็มีอีกหลายกาแล็กซี่ที่มีความคล้ายคลึงกับกาแล็กซี่ของเรา และมันก็ยังคงจะต้องมีโอกาสบ้างแหละ ที่จะมีระบบสุริยะ แล้วก็มีดาวเคราะห์ที่มีสิ่งมีชีวิตบนโลกแบบเรา แล้วก็จะมีดาวอีกหลายดวงที่จะมีสิ่งมีชีวิตมาอยู่ก่อนเราเนี่ยนับหลายล้านปี ที่มีพัฒนาการที่สูงกว่าและฉลาดกว่าเรา และอาจจะมีเทคโนโลยีในการท่องอวกาศที่ล้ำหน้ากว่าเรามาก คำถามคือ ถ้าสิ่งมีชีวิตนี้มีอยู่จริง ถ้าเอเลี่ยนมีอยู่จริง ทำไมเราถึงไม่ได้รับการติดต่อ จากพวกเขาเลย Where are they นะครับ หายไปไหน คำถามก็คือมันก็เป็นแบบ เป็นคำถามที่เขาเรียกว่าอะไรอะหาคำตอบไม่ได้ แล้วมันเป็นคล้ายๆกับทำให้นักฟิสิกส์เขาก็แบบเสนอทฤษฎีต่างๆ โอ้โห มีการแบ่งนะครับ มีการถึงกับแบ่งอารยธรรมออกเป็นสามระดับเนาะ เขาบอกว่าอารยธรรม tier หนึ่ง type หนึ่ง คืออารยธรรมที่สามารถนำทรัพยากรแล้วก็พลังงานต่างๆเนี่ย บนดาวของเราเองไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ซึ่งโลกเราอะอยู่ในอารยธรรมระดับ ศูนย์จุดเจ็ด คือยังไม่ถึงหนึ่ง ก็คือเรายังไม่สามารถที่จะเอาพลังงานทั้งหมดของโลกเราเนี่ยมาใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ยังไม่ถึง ส่วน tier สอง คืออารยธรรมที่จะเอาพลังงานไม่ใช่แค่ดาวตัวเองละ จะไปดูดเอาทรัพยากรจากดาวอื่นมาใช้ เราเรียกว่าอารยธรรม tier สอง คือไปดูดดาวอื่นมานะครับ ส่วน tier สาม คือสูงสุด เป็นอารยธรรมที่ใช้พลังงานจากทั้งกาแล็กซี่ คือไม่ตัวไม่ได้ดูดแค่ดาวตัวเองแล้วก็ไปดูดดาวคนอื่น ไปดูดพลังงานทั้งกาแล็กซี่เลย คือกลืนกินทั้งกาแล็กซี่ หมายความว่าถ้าเราเจอนะครับอารยธรรมที่มันสูงกว่าเรา สอง สาม เนี่ย tier สอง tier สาม เนี่ย เราก็อาจจะเรียบร้อยไปแล้วก็ได้ ถูกไหมฮะ อ่า อันนี้มันคือ Fermi Paradox นะครับ จริงๆมันก็มีแบบทฤษฎีเกี่ยวกับ The Great Filter อะไรเงี้ย ไปหาอ่านกันเอาเองแล้วกันนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นอีก Paradox อีกตัวหนึ่ง ทีนี้เรามาดู Paradox ตัวสุดท้ายเนาะ จริงๆผมอยากพูดเรื่องไอ้นี่มากเลยอะแมวของเชโรดิงเงอร์ แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ครั้งหน้าแล้วกันนะครับ เรามาดู The Grandfather Paradox ดีกว่า Paradox เนี้ยมันพูดถึงว่า Grandfather คือคุณปู่เนาะ มันพูดถึงว่าถ้าหากว่านะครับ คุณเนี่ยหรือเราเนี่ยย้อนเวลากลับไปนะ มี Time Machine แล้วนะ โอ้โห นั่งย้อนกลับไปนะ ในสมัยที่แบบคุณปู่ของเรายังหนุ่มๆนะครับ และเราเนี่ยไปทำการฆ่าคุณปู่ของเรา ทำการฆ่าคุณปู่ของเราเนี่ย มันก็ทำให้พ่อเราไม่เกิดถูกไหมฮะ แล้วมันก็ทำให้ตัวเราอะไม่เกิดด้วย คำถามก็คือถ้าเกิดว่าเราย้อนเวลากลับไปเนาะ ไปฆ่าปู่ของเราแล้วไม่ทำให้ตัวเราไม่เกิดเนี่ย คำถามก็คือ แล้วเราจะมันจะมีเราอะตัวเราอะมาถึงณปัจจุบันแล้วย้อนเวลากลับไปได้ยังไง อันนี้มันก็คือเป็น Paradox นะครับ The Grandfather Paradox ทีนี้ ตัว The Grandfather Paradox เนี่ยมันก็ถูกเอามาอธิบายในหนังเรื่องนี้ด้วย ซึ่งในหนังเรื่องนี้มันจะอธิบาย เขาเรียกว่ามันจะมีสองทฤษฎีนะที่จะเอาตัวมาอธิบายตัว Grandfather Paradox คืออันนี้ผมไปเจอมาเป็นสัมภาษณ์ของ deGrasse Tyson Neil deGrasse อะที่เป็นนักฟิสิกส์ดังๆคนอเมริกันอะเขาบอกว่าอย่างนี้ Grandfather Paradox เนี่ยไม่มีจริง ไม่ว่าคุณจะย้อนเวลากลับไปยังไงนะ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณไม่สามารถฆ่าปู่ของคุณได้ ไม่ว่าเราจะทำยังไงอ่ะมันจะมีเหตุการณ์สักเหตุการณ์หนึ่งอ่ะที่ทำให้คุณเนี่ยเฟล คุณปู่ก็จะยังอยู่ต่อไปนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่า outcome หรือผลเนี่ยมันได้เกิดขึ้นแล้ว คือคุณปู่ยังอยู่ อ่า แล้วมันก็ยังเกิดต่อไป เหมือนกับหนังนะครับ ที่เราเหมือนกับไปดูหนังอ่ะ คุณไปดูหนังแล้วคุณกรอหนังย้อนกลับ ยังไงเรื่องมันก็ยังเหมือนเดิม ถูกไหมครับ อ่า ไม่มีการเปลี่ยน แปลว่ามันไม่มีสิ่งที่เราเรียกว่า free will หรือเราไม่สามารถทำอะไรก็ได้ตามใจในไทม์ไลน์เหตุการณ์นั้น เพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้ว อันนี้คือคำอธิบายที่คุณ Neil deGrasse เนี่ยเขาเขาเล่าเนาะ สมมุติ อ่า สมมุตินะครับว่า เฮ้ย เรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่เราสามารถส่งข้อความไปหาคนในอดีตได้ แล้วปรากฏว่าตอนเนี้ยเราเห็นเพื่อนเราอะสะดุดลื่นหกล้มนะครับ อาจจะแบบ เอ้ย พื้นลื่นอะไรเงี้ย มีป้ายแล้วมองไม่เห็นอะไรเงี้ย ถ้าหากว่าเราเนี่ยส่งข้อความไปหาเพื่อนเราในอดีต บอกว่า เอ้ย ระวังพื้นลื่น ระวังลื่นนะ มันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ เฮ้ย เพื่อนเรา เฮ้ย เห็นข้อความเราเว้ย กำลังเดินเดินอยู่เห็นข้อความเรา แล้วก้มมองโทรศัพท์ แต่ขณะที่ก้มมองโทรศัพท์อะ มองไม่เห็นป้ายพื้นพื้นลื่น ก็เลยลื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีสิ่งที่เราเรียกว่า free will อยู่ แล้วหนังเรื่อง Tenet เนี่ยย้อนกลับไปไม่รู้สปอยป่ะนะ ก็คือมันอธิบายเรื่องเนี้ยนะครับ ว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ผลลัพธ์เนี่ยมันได้เกิดขึ้นไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นมันจะต้องเกิด แต่มันเขาเรียกว่าใช้วิธีการอธิบายที่แบบอาจจะโอ้โหแบบเป็นเขาเรียกว่าให้เราเห็นน่ะเหตุแล้วก็ผลมันเกิดขึ้นพร้อมกัน คนในปัจจุบันมองเห็นว่า เอ้ย เราย้อนกลับไปเนี่ย มันคือตัวเราในอดีตนั่นแหละนะ แล้วก็เราจะเห็นว่าในหนังมันใช้วิธีการย้อนเวลาแบบ time inversion ใช่ไหม ก็คือจริงๆทุกวันนี้มันก็ยังไม่มีหนังเรื่องไหนทำแบบนี้ออกมานะครับ เราถึงต้องพูดหนังเรื่อง Tenet เป็นเป็นหลักเลย ก็คือพอเราเข้าไปในเครื่องย้อนเวลาเนี่ยปุ๊บมันในในเครื่องมันจะมี time machine ตัวหนึ่งเนาะ เข้าไปในเครื่องย้อนเวลา ในจังหวะที่เราเห็นตัวเองเนี่ยเดินเข้าไปในเครื่อง เราจะเห็นตัวเราอีกตัวหนึ่ง เดินถอยหลังย้อนกลับไปในเครื่อง และจังหวะที่เราเข้าไปในเครื่องปุ๊บ เราออกมา ตอนนี้เราอยู่ในอดีตแล้ว และไอ้ตัวตัวเราที่เราเห็นตอนแรกที่มันเดินถอยหลังอะไรของมันอะทำอะไรถอยหลังถอยหลังอะ มันคือเราณตอนนี้แหละ ที่เรากำลังจะทำ เดินออกจากเครื่อง เพราะฉะนั้น มันก็คือการย้อนเวลากลับไปนะครับ แต่มันเป็นการย้อนเวลาแบบเหมือนกรอหนังกลับ อันนี้ก็คือเป็น mechanic หนึ่งของในตัว ในตัวเรื่องเนาะ แล้วก็เขาเรียกว่าเส้นไทม์ไลน์ มันจะเป็นเส้นเส้นเดียว คือไทม์ไลน์เป็นไทม์ไลน์เดียวนะ แค่ตัวเราอะเดินย้อนออกกลับมาแค่นั้นเอง ไม่มีการแตกเส้นเรื่องนะครับ เหมือนหนังเรื่องอื่นเนาะ มันก็เลยเป็นหนังที่เขาเรียกว่าเป็น debunk อะหรือว่าเป็น solve ไอตัว Grandfather Paradox ว่าจริงๆ Grandfather Paradox อะมันไม่มีมันไม่มีจริงหรอก มันทำไม่ได้ไทม์ไลน์มีอยู่ไทม์ไลน์เดียว แค่ตัวเราอะเดินย้อนสวนกลับจากเหตุการณ์ตรงนั้น เพราะฉะนั้นเหตุการณ์กับผลมันเกิดพร้อมกัน ถ้าคุณปู่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วคุณพ่อเราก็มีชีวิตอยู่มาได้อะเป็นเราอะมันคือเส้นเรื่องเดียว มันก็เลยเป็นอีกทฤษฎีหนึ่งเนาะ ทีนี้มันก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งที่แบบ เป็นคนที่เชื่อใน free will คือหมายความว่าเรากลับไปฆ่า grandfather คุณปู่เราอะได้ แล้วมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า multiverse ขึ้น หมายความว่าเราสามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ในอดีตได้เว้ย เออ โดยการย้อนเวลากลับไป พอเราย้อนเวลากลับไปปุ๊บเนี่ย มันจะสร้างไทม์ไลน์อีกไทม์ไลน์หนึ่ง เป็นเหตุการณ์ที่แตกออกไป เป็นเหตุการณ์เพียงเล็กน้อยอ่ะ แต่มันก็จะก่อให้เกิดจักรวาลในรูปแบบใหม่ขึ้น เราเรียกว่า multiverse นะครับ เหมือนในหนัง Everything Everywhere ก็ได้ ที่ที่เพิ่งได้รางวัลออสการ์นะครับ หรือว่าแบบเอ่อ Marvel อย่างเงี้ย ที่เขาอยู่ในหนัง Marvel อ่ะ มันคือ represent ไอเดียของ multiverse ก็คือมันจะมีเวอร์ชั่นของเรา สมมุติเราตัดสินใจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อย่างเช่นเลือกที่จะเดินซ้ายหรือเดินขวา มันก็จะมีจักรวาลหนึ่งที่ เอ้ย เราเลือกเดินซ้าย แต่ในที่สุดมันก็จะมีอีกจักรวาลหนึ่งที่เราเลือกเดินขวาและชีวิตเราเปลี่ยนไปเลยนะครับ อย่างเช่นในหนังเดี๋ยวแวะนิดนึง หนัง Everything Everywhere แล้วกันนะครับ Everything Everywhere All at Once เนี่ยนะครับ มันเล่าถึงเขาเรียกว่าเป็นตัวตนของเราหรือว่าเหตุการณ์ของเราเนี่ยในหลากหลายเวอร์ชันจะเห็นว่านางเอกเนี่ยเอเวอลินเนี่ยใช่ไหม มันมีหลากหลายเวอร์ชันหลากหลายตัวตน แล้วการตัดสินใจของเราในแต่ละ point ของชีวิตอะ หนังเองมันไม่ได้บอกนะว่าเอ้ย free will มีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันตอบคำถามที่ deep กว่านั้นก็คือ เขาเรียกว่าเป็นการมีอยู่ของตัวเราในเวอร์ชันเนี้ย มันคือผลของการตัดสินใจในหลายๆ choice ที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา คือถ้าเราตัดสินใจอย่างหนึ่ง ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นตัวเราอีกคนหนึ่งเลยก็ได้เหมือนในหนังนะครับ ผมถามว่าผมว่าหนังอ่ะมันมันเอาสิ่งที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอ่ะมาผูกกับคอนเซปต์ของ multiverse ก็คืออยากจะถามทุกคนนะว่าเคยไหมที่เวลาเราทำอะไรแล้วเฮ้ยเรากลับย้อนกลับมาตั้งคำถามกับตัวเราว่าเราทำไปทำไม หรือว่า เราย้อน หรือว่าเราคิดกับตัวเองอะว่าเฮ้ยถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้อะเราจะกลับไปแก้ไขสิ่งนั้นน่ะในอดีต แต่หนังอะมันไม่ได้นำเสนอการย้อนเวลาแบบเหมือน Tenet Time Inversion แต่มันแสดงออกในรูปแบบของตัวเอกหรือชีวิตของตัวเอกอะในหลากหลายรูปแบบ ที่ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปเฮ้ยเราทำแบบนี้ตัวเราจะกลายเป็นแบบนี้ แบบที่มีนางเอกที่ประสบความสำเร็จจากเหตุการณ์ที่เขาเลือกนะครับ เป็นนักแสดงเป็น movie star เป็นอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบที่นิ้วยาว <laughs> ที่แบบเป็นเป็นฉากจริงๆมันเหมือนตลกอะแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ตลกนะ มันก็คือแบบเป็นอีกจักรวาลหนึ่ง หรือแบบที่เป็นก้อนหินอย่างเงี้ยนะครับ มันคือ life choice แล้วก็แบบที่เราเห็น พี โอ วี ในหนังก็คือเราเจอเอเวอลินที่แบบล้มเหลวที่สุดอะใช่ไหมก็คือชีวิตที่ล้มเหลวจาก choice ต่างๆที่เขาเลือกมา ซึ่งมันก็ถ่ายทอดประเด็นเนี้ยได้น่าสนใจมากนะครับ ก็ไปหาดูกันได้นะครับ ทั้งสองเรื่องเลย และนี่ก็คือเรื่องวุ่นๆของสิ่งที่เราเรียกว่า Paradox นะครับ ผมคิดว่าหลาย Paradox เนี่ยมันมีผลทางด้านของทั้งเขาเรียกว่าเป็นทั้งจิตวิทยาเนาะแล้วก็ทางด้านปรัชญาของการของการที่เราต้องมาหาความหมายของการมีตัวตนของเราอะแล้วก็ตอบคำถามถึงการมี free will แล้วก็ความเป็นจริงของธรรมชาติว่าจริงอยู่ที่ตัว Paradox อะ Paradox มันคือสิ่งที่ขัดแย้งเนาะไม่สามารถเกิดขึ้นจริงในโลกปัจจุบันได้ แต่ Paradox มันเกิดขึ้นแล้วในจิตใจของเรานะครับ และเราเท่านั้นที่เป็นคนสร้างมันขึ้นมา
คุณกำลังรับฟัง Metro Desk Podcast You are listening to Metro Desk Podcast The sound of your success.